ในยุคที่เรากำลังเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งมลภาวะ การทำลายสิ่งแวดล้อม และปัญหาสุขภาพ มีชายคนหนึ่ง ชื่อ Slim Spurling ผู้ที่อ้างว่าได้ค้นพบเทคโนโลยีโบราณ ที่สามารถช่วยฟื้นฟูโลก และมนุษยชาติได้ เทคโนโลยีนี้มีชื่อว่า เทนเซอร์ริง ซึ่งดูเหมือนเป็นเพียงแค่ขดลวดธรรมดา แต่กลับมีคุณสมบัติที่น่าทึ่ง 1. พลังงานจากความว่างเปล่า เทนเซอร์ริงคืออะไร เทนเซอร์ริงคืออุปกรณ์ที่ทำจากลวดทองแดงที่ถูกบิด และเชื่อมต่อกันเป็นวงแหวน สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือ ระนาบเทนเซอร์ หรือช่องว่างตรงกลางของวงแหวน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้งานได้จริงของอุปกรณ์ชิ้นนี้ วงแหวนเหล่านี้ถูกระบุว่า เป็นอุปกรณ์ที่เรียบง่ายอย่างน่าประหลาดใจ ที่สร้างพลังงานได้ไม่จำกัด โดยไม่ต้องใช้พลังงานใด ๆ หรือกล่าวได้ว่าเป็นแหล่งพลังงานอิสระ ในทางฟิสิกส์เชิงควอนตัม ระนาบเทนเซอร์นี้เปรียบเสมือนการเป็นกลางยิ่งใหญ่ หรือ Grand Neutral ที่ไม่เป็นทั้งขั้วบวก หรือขั้วลบ แต่มันกลับเป็นศูนย์กลางของการไหลของพลังงานที่แผ่ออกมาจากวงแหวน แนวคิดเรื่องเทนเซอร์ริงนี้เริ่มต้นจาก Slim Spurling ที่ค้นพบหลักการนี้ในปี 1991 เขาได้สร้างต้นแบบวงแหวนแรกจากสายเคเบิลทองแดง และพบว่าวงแหวนนี้สร้างสนามพลังงานสองขั้วที่แตกต่างกัน ด้านหนึ่งให้ผลลัพธ์ที่เป็นบวก แต่อีกด้านหนึ่งกลับให้ผลลัพธ์เชิงลบ สลิมตระหนักว่าอุปกรณ์ที่มีผลกระทบเชิงลบอาจเป็นอันตราย จึงได้พัฒนาอุปกรณ์โดยบิดลวดสองชิ้นเข้าด้วยกันในลักษณะเฉพาะ เพื่อสร้างสนามพลังงานบวกในทั้งสองด้าน การทดสอบด้วยลูกตุ้มแสดงให้เห็นว่า ด้านที่เป็นบวกจะหมุนตามเข็มนาฬิกา ในขณะที่ด้านที่เป็นลบจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา นักพลังงานบำบัดที่เชี่ยวชาญด้านการรับรู้สัมผัสพิเศษ ก็ยืนยันเรื่องนี้เช่นกัน ในทางวิทยาศาสตร์ วงแหวนเหล่านี้ทำงานเหมือนกับตัวนำยุยวง หรือ superconductor ซึ่งสร้างกระแสไฟฟ้าจำนวนมหาศาลโดยไม่มีแรงดันไฟฟ้าเลย นั่นทำให้วงแหวนนี้สามารถส่งผ่านพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว 2. พลังงานโบราณที่สั่นสะเทือนสู่ปัจจุบัน เทนเซอร์ริงไม่ได้เป็นเพียงแค่เทคโนโลยีใหม่ที่ถูกค้นพบเท่านั้น แต่ยังมีความเชื่อมโยงกับความรู้โบราณอีกด้วย Slim Spurling ได้ทำการวิจัยและพบว่า ความยาวของวงแหวนมีความเกี่ยวข้องกับมาตรฐานโบราณต่างๆ เช่น Sacred Cubit ที่มีความยาว 20.6 นิ้ว ซึ่งเป็นมาตรแหวนที่เกี่ยวข้องกับความถี่ธรรมชาติของแสงในพื้นที่ว่าง เมื่อนำลวดที่ถูกบิดแล้วมาตัดให้ได้ขนาดความยาวนี้ และทำเป็นวงแหวน ก็จะพบว่ามันมีความถี่ธรรมชาติที่ 844 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นฮาร์โมนิกของแสง แก่นของหนังสือเล่มนี้คือ การเชื่อมโยงระหว่างฟิสิกส์กับอภิปรัชญา สลิมเชื่อว่าทั้งสองสิ่งนี้คือสิ่งเดียวกัน โดยระบุว่าพลังชีวิต หรือพลังแห่งพระเจ้า คือส่วนประกอบที่ออกฤทธิ์ในภายในสนามเทนเซอร์ของวงแหวน การค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่าพลังงานนี้สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งให้ดีขึ้นได้ ประโยชน์ต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม จากผลการวิจัยและการทดลองเชิงประจักษ์ เทนเซอร์ลิงมีประโยชน์ที่น่าทึ่งในหลาย ๆ ด้าน อาทิ สุขภาพ วงแหวนนี้สามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดต่าง ๆ และในบางกรณีก็สามารถเร่งกระบวนการสมานบาดแผลได้ภายในเวลาเพียง 20 นาที นอกจากนี้ยังมีการใช้ควบคู่กับอุปกรณ์อื่น ๆ เช่น AcuVac Coils ที่ช่วยรักษาอาการปวดศีรษะ น้ำ เทนเซอร์ลิงมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนโครงสร้างของน้ำให้บริสุทธิ์ขึ้นในทันที และหากวางน้ำดื่มไว้ในวงแหวนนานขึ้น มันจะกลายเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะ สภาพแวดล้อม เทคโนโลยีนี้ถูกใช้เพื่อสร้างผลกระทบในวงกว้าง โดยมีการนำ Harmonizers ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีหลักการคล้ายวงแหวน มาใช้เพื่อขจัดมลพิษทางอากาศ ลดสถิติอาชญากรรม และเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตของพืช และสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามันสามารถช่วยลดความรุนแรงของพายุเฮอริเคนได้ 3. เทคโนโลยีแห่งอนาคตที่กำลังจะมาถึง สิ่งที่ Slim Spurling ค้นพบชี้ให้เห็นว่า เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างมากนั้น ดูไม่ต่างอะไรจากเวทมนต์เลย แม้ว่าความจริงเบื้องหลังคือหลักการทางฟิสิกส์และอภิปรัชญาที่ทำงานร่วมกัน ผู้นำทางวิทยาศาสตร์บางคนก็เริ่มที่จะเปิดใจรับแนวคิดใหม่ๆ และอาจมาถึงวันที่เทนเซอร์ลิงและคอยถูกใช้ในกระบวนการทางการแพทย์ทั่วไป เรื่องราวของสลิมแสดงให้เห็นว่า การจะเข้าใจงานของเขาอย่างแท้จริงนั้นจำเป็นต้องเข้าใจตัวตนของเขาด้วย เขาเป็นคนเรียบง่ายที่เติบโตมาในโลกธรรมชาติ และความเข้าใจในโลกธรรมชาติของเขานี่เอง ที่ทำให้เขาค้นพบสิ่งที่จะช่วยฟื้นฟูโลกใบนี้ได้ เทนเซอร์ลิงเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า การจะแก้ปัญหาของโลกได้นั้น อาจไม่จำเป็นต้องอาศัยเทคโนโลยีที่ซับซ้อนเสมอไป บางครั้งคำตอบที่ยิ่งใหญ่อาจถูกซ่อนอยู่ในหลักการที่เรียบง่ายที่สุดในจักรวาล และอาจอยู่ในสิ่งที่เรามองข้ามไป นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะช่วยให้โลกของเรากลับคืนสู่ความสงบสุข และความกลมกลืนตามธรรมชาติอีกครั้ง